อะไรคุมครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้ก็มา เจอกันในคลิปนี้นะครับ นี่คือชีวิตวิถีชีวิตชาวสวนยางนะครับ เมื่อนาน ยางทางด้านล่าง มันไม่ออกก็ต้อง สอยนะครับทุ้งขึ้นทางด้านบน มีทุ้งตรงคมนะครับ ตรงคมดีแล้วก็แข็งแกร่ง มีดทุ้งไม่คมไม่แข็งแกร่งมันจะหักง่ายนะครับไปโดน ตุ่มโดนตามันต้องเหนียวด้วยนะครับ ตรงนี้เขา กรีดไว้ก่อนแล้ว ทุ้งได้สูงนะครับ น่าจะทำหน้าฝั่งนี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวจะ เปลี่ยนใหม่ รอยพม่ากรีด พอเรามากรีดมันไม่ออกเลยนะครับ ฝนตกนะครับ ยาง ไม่ได้กรีด ก็มากรีดยาง ยางสอย ก็แรกๆก็กรีดยากนะครับ พอกรีดไปมันก็เริ่มถนัดมันก็ หยดแอมโมเนียไว้นะครับ หยดไว้ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ แข็งตัวได้นะครับยางที่ เราสอย ต้องหยอดแอมโมเนียไว้ ชักเส้นให้น้ำยางไป โอ้ยเข้าแกนนะครับ ก็กรีดยากนะครับ ถ้าหน้าฝั่ง ฝั่งนี้น่าจะออกดีกว่านะครับ ว่ารอย มากรีดมัน ยางไม่ค่อยออกเลย ต้นนี้ต้องต้องทำหน้าใหม่ หน้ามันสูงเกินนะ มันมีน้ำขังด้วยตรงนี้ก็ ทุ้งยากนะครับ ก็ทาฮอร์โมนยางทองไว้ ต้นนี้ก็กรีดยากหน่อยนะครับ มีดทุ้งไม่รู้ว่าจะ ทุ้งมือเดียวได้หรือเปล่า มาลองดูกัน ก็ได้อยู่นะครับแต่ว่ามันจะไม่ค่อย สวย หน้ายางอย่างนี้ก็เอาความสวยงามไม่ได้แล้วนะครับ ต้อง กรีดไปตามสภาพของต้นยาง โอเคน้ำยางก็พอ ถ้วยนี้น่าจะไม่จุนะครับวันนี้ ถ้าเกิด ทุ้งขึ้นทางด้านบนด้วย น้ำยางก็ ไหลดีนะครับ สำหรับต้นที่ เราทำการทุ้ง มันจะกรีดดีกว่ากับมีดที่เรา แต่ง ทำแบบกรีดยางสอยนะครับ ที่ทำเดือยทางด้านหลังมีด ก็ต้อง เรียนรู้เทคนิคมันด้วยนะครับว่า เราควรที่จะ ปรับ วิธีกรีดยังไง ต้นนี้ต้อง ทำหน้านิดหนึ่ง ชักเส้นนิดหนึ่ง ต้องให้มัน เอียงเยอะนะครับ ยางทุ้งมันถึงจะ ไม่ไหลบ่าออกทาง ทางข้างนะครับ พม่ามัน เปิดหน้าไว้ไม่ไม่ไม่เอียงนะครับ ต้องเปิดให้เอียง ต่อไปเราก็มาสอยขึ้นทางด้านบนเลย ถ้าคนที่ ทุ้งชำนาญก็จะ ทุ้งได้เร็ว แล้วก็สวยด้วยนะ นี่ก็ตัดกรีดหน้าทางด้านล่างรองรับน้ำยางก่อน ก่อนที่จะ กรีด หน้าทุ้งอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้ต้องต้องทำหน้าใหม่นะครับต้องเปลี่ยนมา อีกฝั่งหนึ่ง ก็ เอาต้นที่ เรา สามารถที่จะกรีดได้ก่อนนะครับ ต้นนี้ก็ต้องเปิดหน้าใหม่นะครับ หน้านี้มัน สูงเกิน พม่ามันเล่น ยาเยอะ คนไทยเสียเปรียบ กรีดยางแล้วให้พม่ากรีดก็ต้องทำใจนะครับ คอยๆตรงนั้นนะครับ อย่าบอกตากล้องนิดนึง ต้นนี้เปิดได้หรือเปล่า น่าจะเปิดได้นะครับ มาลองดู เช็คเส้นก่อน มันจะเร็วนะครับ ถ้า เรากรีดหน้าเดียว เรา ทุ้ง กระทุ้งขึ้นทางด้านบน อย่างเดียวจะจะเร็ว จะไม่ช้า ต้นนี้ยังยังได้อยู่นะครับ นิดนึง เอาให้ยางค่อยๆไหลลงมา เดี๋ยวเปลี่ยนถ้วย ถ้วยลูกนี้มันเล็ก ว่ามันจะไม่จุ หน้าอย่างนี้ก็ได้อยู่นะครับ มีดทุงผมสั่งจากเพจอุดมทอง เพจอุดมทองมีดกรีดยางนะครับ เดี๋ยวยางมันจะ ไหลลงไปทางด้านล่างเอง ถ้าต้นอย่างนี้นะครับ เปลือกมันจะจะไม่แข็ง ยางจะออกเยอะนะครับต้นลักษณะอย่างนี้ ดูไหลนะครับ ไหลแรง หยดหยดแอมโมเนียไว้ ยางมันจะได้ไม่แข็งตัว ตอนนี้ก็สูงเกินแล้วนะครับ ต้อง ชักเส้นให้น้ำยางมันไหลลง ยางทุ้ง จะกรีดช้ากว่ายางปกติ เสียดายครับยาง ปลูกกว่าจะได้กรีดเปิดกรีด พม่าเล่นใส่ยา ก็ ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ ผมมาหยด อ่า แอมโมเนียก่อนนะครับ จะทุ้งต้นนี้ ถ้าทุ้งไม่ถึงก็ สามารถเปลี่ยนเป็นด้ามใหม่ได้ ไม้นะครับก็ หาไม้ใหม่ มันจะดีดีกว่านะครับ ต้นนี้ น่าจะลองต้นนี้ ต้นนี้ยังได้อยู่ ด้วยที่ใส่อยู่น่าจะไม่จุนะครับ ให้น้ำยางมันไหลมาฝั่งนี้ เราก็ต้อง ชักเส้นให้นิดนึง มันจะไหลลง หน้าทางด้านล่าง ถ้าใครที่ไม่เคยลองก็ลองดูได้นะครับ สำหรับยางที่ เราไม่ เราเตรียมที่จะ โค่นก็สามารถกระทุ้งได้ สอยก่อน มันต้อง ปรับหน้ายางนิดนึงเพื่อ ต้องให้น้ำยางมันไหลลงถ้วยนะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมนะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาทุกท่านนะครับ ไปเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ